สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับผมอีกแล้วนะครับไบเกอร์ปากเปียกครับผม วันนี้ก็ เราก็จะมาสอน วิธีการปรับไฟหน้าของเจ้า Z400 นะครับ เพราะว่า ไฟสูงรู้สึกว่ามันจะสูงมากเลย เราจะมีวิธีปรับกันนะครับ วิธีปรับก็ง่ายๆครับ อันดับแรกก็เปิดเบาะครับ เปิดเบาะ นะครับ แล้วก็เอาเครื่องมือที่อยู่ใต้เบาะนะครับออกมา นะครับ ก็เป็น ไขควงแฉกนะครับสำหรับใครที่ไม่มีเครื่องมือนะครับ ก็มันมีมาให้นะครับ ผมเป็นไขควงแฉกนะครับ แล้วก็ นี่เลยครับ เนี่ย นะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ มันจะมี นี่ครับน็อตตัวนี้นะครับ เราก็แค่ หมุนเข้านะครับ ถ้าหมุนเข้าเนี่ยจะทำให้ไฟมันต่ำลง แต่ถ้าคลายออกมันจะทำให้ไฟสูงขึ้น เนี่ยครับ ตัวนี้นะครับผม เนี่ยนะตัวนี้นะ เห็นกันไหมทุกคน เดี๋ยวผมใกล้ๆใกล้ๆ เนี่ยน็อตตัวนี้นะ อยู่ฝั่งซ้ายของรถนะ เนี่ยก็ลองไปทำกันดูนะครับ ก็ หมุนเข้า ไฟต่ำลง คลายออก ไฟก็จะสูงขึ้นนะครับผม ครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็มีแค่นี้แหละครับผม ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้ามี เทคนิคอื่นๆก็จะมาแนะนำกันอีก ครับผม วันนี้ก็ ขอปิดคลิปไว้แค่นี้แล้วครับ สวัสดีครับ